คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ อ่ะเป็นการจัดแบบยกคอกเลย ทั้งหมด แปดรายการนะฮะ สองรายการแรกก็ นะมีรถบดคันนั้นแล้วก็สิบล้อคันนี้นะฮะรีวิวไปแล้ว นะเลื่อนไปดูได้นะฮะคลิปก่อน นี่อีกคันหนึ่งนะครับรถเครื่องตัวนี้เครื่องมีไอลงพื้นหน่อย นะนอตัวนี้น่าจะเป็น เอฟ สิบแปด นะเป็นเพลาข้าง เอฟ สิบแปด แล้วนะฮะนี่ รถใช้งานได้ทุกคันมีสโล นะมีเป็นรถเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนเกียร์คูลงคูลเลอร์อะไรนะมีสโล สโลก็นี่ครับ สโลเล็กๆเองนะ ลูกเล็กๆสองเพลา แต่เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ใหญ่ นี่ครับ เกียร์นิสสันตัวนี้ เกียร์นิสสันนะครับเป็นเครื่อง อี เอ็ม ตัวนี้เป็นเครื่อง อี เอ็ม มั้ง เนี่ย อี เอ็ม ร้อยครับ ดูหน้าตาก่อนนะครับ ซูโม่ นี่ใครหาอยู่ สภาพภาษีหกเก้าอีกคันนี้หกเก้าอีก ใครหาอยู่ก็ มาชมได้ครับเดี๋ยวเคลื่อนย้ายไปที่ร้านมาวินเชียงกง นะพวงมาลัยมีเยิ้มหน่อย เนี่ยพื้น มีแผงแอร์ด้วยไม่รู้แอร์เย็นมาโชคแดงๆเลยโอ้โห ไปเร็วๆนะฮะรถมันหลายคัน นี่ภายใน ต้องไปดูตัวจริงนะฮะมาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน เนาะ นี่ครับ ชุดทิฟฟี่ เครื่องแห้งดีนะเขาล้างดูความสะอาดดีนะ นะฮะ ตอนนี้ โอ้โหลมยังอยู่อยู่เลย สตาร์ทไว้ตั้งเมื่อเช้านี้ครับ นี่ นี่ครับ อ่ะกระบะก็ไม่ผุนะอันนี้ เอามา คันนี้ครับเป็นรถเกรดเดอร์นะฮะ เกรดเดอร์รุ่นไหนไม่รู้นะเดี๋ยวมาชมครับยางพอได้อยู่นะ ยางนี่แปลงปั๊มลมออกมาแล้ว นะเป็นเครื่อง อะไร ซี ดี หนึ่งสองศูนย์ ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นโคมัสุนะตัวนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับนี่ เนี่ย ไดชาร์จใหญ่ๆเลย ไดไดสตาร์ท ใหญ่ๆเลยนะฮะเป็นรุ่นนี่ครับ จี ดี สามเจ็ดห้า เอช นะครับนี่ ตัวนี้เลย แปลงเป็นเบรกทิฟฟี่ตัวนี้แหละ รถล้างทำความสะอาด รอจำหน่ายออกอย่างเดียว เลิกกิจการนะครับ มีเยิ้มนะครับเยิ้มตรงนี้ อาจจะ รถคันนี้ใช้งานได้นะเขาบอกว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ยางหน้าข้างซ้ายไม่ค่อยสวย นะ มีทะเบียนภาษีไม่ขาดหกเก้าเหมือนกันคันนี้ ไม่ แจ่มจริงๆเลย ทะเบียนรถหลวงนะข้าราชการ เป็นรถข้าราชการนะครับเป็นเจ้าของเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นวิศวะทหาร นี่ ดูแบบไม่ต้องรายละเอียดเยอะแยะนะครับ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ว่ามีรถเข้ามา นี่ สีสูบ เครื่องเดิมๆเดี๋ยวหาเทรลเลอร์มาใส่กลับบ้าน นะฮะรถบดคันนี้เล็กไหมไม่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 ใช่นะ เอาก็ไปแล้วสี่คัน นะอีกคันหนึ่งไปบ้านแล้วยังไม่รู้นะว่า เป็นยังไงมายังไง หัวหน้าสอนข้ามน้ำหนาวไปแล้วนะฮะ ก็มีอยู่สี่คันรีวิวไปแล้วนะไปคันหน้านะฮะใครรอคันนี้บ้างนี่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  คันนี้เลย นะแล้วก็รถน้ำแล้วก็จะมีหัวเจาะนะฮะ คลิปหน้าไปชมกันนะฮะ ว่า เป็นรถรุ่นไหนมายังไง